ใกล้ถึงจุดที่เรา เนี่ยจริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะร้อยหรอกแต่ว่าเรามาถึงขนาดนี้เราก็ภูมิใจกับสิ่งที่ทุกคนทำทั้งทีมงานนักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าเรามาไกลแล้วมาเกินคาดแล้ว
เรียกว่ามันหายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าแบบ กลับมาครั้งนี้
จริงๆเรารู้สึกหายเหนื่อยตั้งแต่วันแรกที่หนังเข้าแล้วนะฮะที่รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกที่หนังเข้า 16 มกราคมที่ผ่านมา feedback ก็ดีมาก เราก็อันนั้นจริงๆเราหายเหนื่อยแล้วแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็น โบนัสแหละว่านี่คือโบนัสที่เรามาถึงจุดนี้ได้ครับ
เชิญราคาถึงมันลูก
ก็มุ่งสู่100 ล้านค่ะดีใจมากค่ะ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็พวกเราก็อยากมอบความสุขให้คนดูมีคนมาดูเยอะแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆที่มีคนเข้ามาดูหนังที่พวกเราตั้งใจทำ
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
ก็กระแสตอบรับที่ว่าดีเลยนะคะ แล้วก็มีคนแบบว่าแบบพูดถึงพนอกันเยอะมากๆ ก็ดีใจมากๆที่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ฝากว่าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ สามารถไปรับชมกันได้โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะคะ
ดูซ้ำได้ด้วย
ใช่เขาบอกว่าอะไรนะดูแต่ละรอบได้
ก็จะ
ไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่
ดูทุกครั้งก็จะแบบเหมือนได้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีบางคนดู15 รอบ แบบโอ้โห ไปดู15 รอบ
ได้เลยนะคะ15
ใช่ใช่
ไปเก็บรายละเอียดค่ะ
ใช่ใช่เก็บเลย
เรื่องนี้พิสูจน์ผลงานการแสดงนักแสดงบ้าง
ใช่
เรื่องนี้พิสูจน์การแสดงของเราไงบ้างฮะ
อ๋อ หนูก็ย้อนวัย10 ปีได้อยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน
ได้อยู่
ยังได้อยู่ค่ะจะเป็นเพื่อนกับเพิร์ทได้
ท่านอื่นไหมรู้สึกไงบ้าง
น้องมินบ้างค่ะลูกจะเป็นหนังผี
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยพวกเราก็ไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไปดูกันเยอะๆนะคะ ส่วนใครที่ดูนะคะเหมือนที่ตั้มบอกก็ไปดูซ้ำได้นะคะ มีคน
เก็บ detail ใช่เก็บ detail
15 รอบ เก็บ detail เล็กๆน้อยๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ
แจ็คกี้นะลูก
ครับ ก็ เป็นการเปลี่ยนลุคครั้งยิ่งใหญ่ในหนังครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ท้าทายกับผมมากแล้วก็อีกอย่างก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย ดีใจที่ใกล้จะ100 ล้าน
แจ็คกี้มันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหนของหนังเรื่องนี้
challenge มากเลยครับ เพราะว่ามันจะต้องแบบ เขาเรียกว่า ต้องมีการแบบบู๊ด้วย มีการแบบเปลี่ยนลุคตลอดทุกคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบยาก
มันยากไหมกว่าจะหาตัวตนในรูปแบบนี้เจอ
ก็ไม่คิดว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าที่กองบรรยากาศใดๆมันพาไป
อืม
พี่มัดค่ะ
ครับ
มุ่งสู่100 ล้าน
ครับผม
ใช่
ครับผม ก็ดีใจนะครับ ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่นะครับ ที่เล่น ภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ภาพยนตร์ ที่พวกเราทุกคนและทีมงานทุกๆคนตั้งใจกันครับก็ประสบความสำเร็จ ครับ นี่น่าจะเป็น ครั้งแรกที่ผมใกล้ๆกับเฌอปรางนะครับคือตอนที่อยู่ในกองผมอยู่กับคนละมุมกัน
คนละมุม
ครับผม
ไปครับตู้ เราเลยตอนนี้
spoil
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แต่ spoil เพราะว่ามีคนดูบ้างแล้ว
ก็ดีใจนะครับที่ภาพยนตร์ได้รับ การตอบรับที่ดีหวังว่าใครที่คือเมื่อกี้ผมว่าจะขิงแล้วนะว่ามีคนส่งตั๋วมาว่าเขาดู5 รอบพอพี่ตั้มบอก5 รอบผมเลยเงียบเลย ก็ดีใจครับที่ผลตอบรับดีหวังว่าทุกคนจะไปดูกันซ้ำก่อนที่จะลงสตรีมมิ่ง
เพิร์ดลูกเพิร์ด
แต้ว
ดีใจไหมที่ได้เป็นเพื่อนกับเฌอปราง
ดีใจค่ะดีใจ
มีคนพูดถึงเพิร์ธเยอะมาก
ไม่ได้ดู แต่ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมคะที่ตัวเองเล่นไป
ชอบชอบชอบแต่ว่าสนุก
พี่ต้าชวนไปเล่นอีกไปไหมคะ
ไป
แกไปกี่ตัว ต้องหาอะไรทำให้เพิร์ธกลัวให้ได้
เอาอย่างอื่นบ้าง
สู้
สุด
ขอน่ากลัวนี้
นี่
จัดไปแต่ว่า ชอบชอบ
พี่ต๊อบ
ครับ ก็ลุงตรีเนาะ ในฐานะนักแสดง ศิลปินอิสระนะครับดีใจมากที่ได้มางานกับ ทีมพนอครั้งนี้ มุ่งสู่100 ล้าน มันเป็นอะไรที่แบบเนาะ ไม่มีอะไรข้อสงสัยเลยทุกอย่างมันตอบโจทย์หมด ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายถึงวันนี้มุ่งสู่100 ล้านครับก็ ถ้ายังไม่ใครดูก็ไปดูนะครับเอารอบนี้ก็พอเหมือนผมรอบนี้วันนี้เป็นวันที่2ขอบคุณมากครับทุกท่าน ทุกท่านจริง
ฝากชวน เชิญชวนหน่อยฮะคนที่ยังไม่ดูเข้าโรงกันหน่อย
ก็อยากจะ เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับคือได้ยินมาเหมือนกันว่าบางคนกลัวว่ามันจะเป็นหนังที่น่ากลัวสยองขวัญแล้วแบบไม่กล้าดูอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมัน ก็สยองมันสยองแต่ว่ามันก็จะมีความสนุก มันมีเรื่องราวมี story ให้ติดตามด้วย
เสน่ห์เยอะครับ
ใช่ครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนใครยังไม่ดูเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะแล้วจริงๆคือจริงๆตอนเนี้ยหนังเรื่องพนอมันไม่ได้แค่ในเมืองไทยนะฮะมันก็จะถูก ฉายในหลายประเทศ10 ประเทศทั่วอาเซียนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยังจะมี ไปฉายต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกในเอเชียแล้วก็ที่อื่นอีกอะไรเงี้ยก็ฝากให้ชวนให้ทุกคนเข้ามาติดตามดูเรื่องนี้เยอะๆนะครับใครที่ดูแล้วมาดูซ้ำได้
ครับผม
ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์